同学们大家好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน วันนี้ก็มาพบกับเหอเหล่าชื่อเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ文具文具 นักเรียนรู้ไหมคะ แปลว่าอะไรลูก文具แปลว่า อุปกรณ์การเรียนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียน ที่เราใช้สำหรับเรียนรู้ในห้องเรียนทุกๆวันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่า มีอะไรบ้าง และภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าอย่างไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับคำแรกคือคำว่าหยีจื้อหยีจื้อเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้นั่งเรียนหนังสือนะคะ เด็กๆ ก็คือ เก้าอี้ค่ะ นักเรียนออกเสียงตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะหยีจื้อหยีจื้อคำต่อไปคือคำว่าจัวจื้อจัวจื้อแปลว่า โต๊ะเขียนหนังสือ นักเรียนอ่านตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะจัวจื้อจัวจื้อคำต่อไปค่ะ คือคำว่าชูชูแปลว่า หนังสือ หนังสือคำต่อไปคือคำว่าเปิ่นจื้อเปิ่นจื้อแปลว่า สมุด นักเรียนอ่านตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะเปิ่นจื้อเปิ่นจื้อคำต่อไปคำว่าเชียนปิเชียนปิแปลว่า ดินสอ นักเรียนอ่านตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะเชียนปิเชียนปิมีดินสอแล้วจะต้องมีกล่องดินสอด้วยนะคะ เด็กๆ เรามาดูกันค่ะว่ากล่องดินสอ ภาษาจีนออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ กล่องดินสอภาษาจีนออกเสียงว่าเชียนปี่เหอเชียนปี่เหอแปลว่า กล่องดินสอคำต่อไปคือคำว่าเสี่ยงผีเสี่ยงผีแปลว่า ยางลบ นักเรียนออกเสียงตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะเสี่ยงผีเสี่ยงผีคำต่อไปคือคำว่า尺子尺子แปลว่า ไม้บรรทัด นักเรียนออกเสียงตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะ尺子尺子 และคำสุดท้ายสำหรับวันนี้คือคำว่า 书包 书包 แปลว่า กระเป๋านักเรียน นักเรียนอ่านออกเสียงตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ 书包 书包 โอเคค่ะสำหรับอุปกรณ์การเรียน วันนี้เราก็เรียนแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ 再见。